แน็ก ชาลี พา กามิน เช็คอินร้านอาหารเจอช็อตนี้เขินไปหมดเลย แน็ก ชาลีควงแขนหวานใจกามินเช็คอินร้านอาหารโมเมนต์น่ารักมีคุณแม่มาด้วยคอนเฟิร์มว่าที่ลูกสะใภ้เกาหลี เป็นเรื่องราวดีๆของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแน็ก ชาลีที่ตอนนี้โลกกำลังสดใสเป็นสีชมพูสุดๆ เพราะมีกามินสาวเกาหลีดาวทิกทอกคนดังเข้ามาทำให้ชุ่มฉ่ำหัวใจหลังจากได้เจอกันไปครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดกามินบินมาเมืองไทยอีกครั้งและรอบนี้แน็ก ชาลีเดินทางมารับถึงสนามบินด้วยตัวเองท่ามกลางเสียงเชียร์เสียงแซวของแฟนคลับซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากจริงๆภาพในวันที่แน็กมารับกามินถึงสนามบินสุวรรณภูมิว่าน่ารักแล้วบอกเลยว่าโมเมนต์เช็คอินที่ร้านอาหารนั้นน่ารักคูณสิบเข้าไปเลยกับบช็อตที่กามินส่งน้ำแตงโมปั่นให้แน็กพร้อมกับถามเป็นภาษาไทยว่าอร่อยไหมทำเอาแน็กเขินไปเบาๆจนต้องแกล้งทำเป็นมือสั่นและกามินก็ถามอีกว่ากลัวอะไร ช็อตนี้น่ารักเข้าอีกเพราะแน็กยิ้มและหันไปขอให้คุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างเป็นตัวช่วยแก้เขิน งานนี้คอนเฟิร์มเลยว่าคุณแม่มีลูกสะใภ้เป็นสาวเกาหลีแน่นอน